สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็จะพาทุกคนมาตัดขาเนาะ มาตัดขาเห็ดผึ้งกันเนาะ วันนี้ได้เยอะ <laughs> เนี่ยก็ได้เยอะนะเนี่ย เนี่ยครั้งแรกที่ได้เยอะขนาดเนี้ย ไม่เคยแบบได้เยอะขนาดนี้ไง ก็เลยจะพาทุกคนมาตัดขาเนาะ ถือว่าได้เยอะนะ พี่แดงไปหารอบนี้รอบที่ 3 แล้วเนาะ รอบนี้ได้เยอะสุด จะเก็บไว้นะ จะเก็บไว้แบบตากแห้งหรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าเก็บมาก่อนวันก่อนก็ยังไม่ได้กินเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตัดขากันเนาะ วันนี้ได้แต่ดอกสวยๆเลยนะเพื่อนๆ พี่แดงก็ไม่เคยได้มีเห็ดผึ้งตัดกับเขาเนาะ <laughs> ไม่ค่อยถนัดเลย วันนี้ไปหาคนไม่ค่อยเยอะ คนไม่ค่อยเยอะ คือไม่มีคน <laughs> แต่ก็คิดว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าตามไปทีหลังนะ เพราะว่าพี่แดงก็เห็นเขา เห็นรอยอะ เห็นรอยคนอะ เนี่ยดอกสวยมากเลย ดอกตะมุตะมิ ดอกตะมุตะมิ นี่ดูดอกนี้ ดูดอกนี้เพื่อนๆ สวยไหม มีแต่ดอกสวยๆเลยนะวันนี้ สะออนมาก มีดไม่ค่อยคมเลยเพื่อนๆ ตัดแบบฝรั่งก็ต้องทำอย่างนี้ ฝรั่งเขาจะเอามีดเข้าตัวนะ เขาจะทำอย่างนี้ นี่ เห็ดผึ้งที่นี่มันหายากนะเพื่อนๆแถวบ้านพี่ที่เป็นภูเขาเนี่ย ไม่มีนะเพื่อนๆไม่มีเห็ดผึ้งนะมีแต่เห็ดแครอทมีแต่เห็ดร่มเห็ด คือมีแต่เห็ดอย่างอื่นนะไม่มีเห็ดผึ้งนะเห็ดผึ้งมันต้องไปอากาศที่แบบว่า หนาวกว่า คือแบบที่พี่ไปนี่ก็คือแบบ ติดกับที่เป็น หิมะเลยเนี่ยตอนนี้หิมะเกาะเลยนะแถวโน้นน่ะ หิมะเกาะเร็วมากหนาวหนาวมากไปวันนี้มาเช้าเนี่ยหนาว ต้องใส่เสื้อกันหนาวเหมือนใส่เสื้อกันหนาวหน้าหนาวเลยแหละ เพราะว่าฝั่งโน้นอ่ะเขาจะหนาว เอาไว้ในนี่ เดี๋ยวเรามาตัดต่อ แล้วเห็ดผึ้งนะมันแพงมากนะที่นี่นะไอ้ที่แห้งๆที่เขาตากแห้งแล้วก็ใส่ถุงขายตามซูเปอร์อะทุกคน เชื่อไหมว่าไม่กี่กรัมนะ5 ยูโรอ่ะกินไม่ลงอ่ะกินไม่ลง แพงมาก พี่ไม่เคยกินด้วยนะเห็ดผึ้ง นี่ครั้งแรกที่พี่แดงไปหาเก็บเนี่ย กว่าจะพาพี่ไปโอ้โห แฟนพี่เขาก็ไม่รู้จักที่ไง แต่เขาก็พาสุ่มๆไปนะ ก็อาจจะมีคนบอกเขาแล้วแหละ แต่ที่เขาบอกแต่ที่ไม่ค่อยเยอะ ก็เลยพาพี่ไป แต่พี่อะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะตาดีอะ มองแป๊บเดียวพี่ก็เจอแล้ว <laughs> นี่สวยไหมสวยไหม เพิ่งจะไปหาได้ฮะเห็ดแพง โอ้ยเห็ดแครอทแถวเนี้ย มันอยู่ใกล้ๆภูเขาแถวเนี้ยเยอะ แต่ว่า คนก็เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆส่วนเห็ดผึ้งอ่ะคน เขาไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกกันนะเขาหวงอ่ะเขาหวงที่ไว้เก็บเอง ประมาณนั้น นอกจากเราไปหาเจอเองอะไรประมาณนี้ นี่ เอาไปใส่ถาดนะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วค่อยไปล้างเนาะ นี่ดอกสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ มีดนี้ไม่คมเลย อันนี้มีดตัดเห็ดนะ ที่เอาไปตัดเห็ด ไม่ค่อยคมเลย เฉือนออกบางๆ ดีใจมากนะเพื่อนๆ ที่ได้เก็บเห็ดผึ้งนะ ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกมาอยู่ประเทศสเปนมาเป็น10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วเพื่อนๆ เก็บแต่เห็ดแครอทนะ เพราะว่าเก็บแต่ในแถวบ้าน ภูเขาแถวบ้านไม่เคยไปไหนไกลเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ที่นะเราไม่รู้ที่ ก็คือถามใครเขาก็ไม่มีใครบอกนะ เวลาเราถามเนี่ย เห็ดผึ้งไปเก็บที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าภูเขา <laughs> คือเขาไม่บอกอ่ะเขาหวงอ่ะเขาบอกก็ไปเก็บบนเขาไงเขาว่างี้เนาะ นี่ก็เสร็จแล้วนะเห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ เห็ดผึ้งหวานพี่แดงก็ได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม นี่ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เห็นไหมใช้ได้เลย เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ได้หลายดอกเลย สวยเวอร์จ้า ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์ให้พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า